กราบสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะพามาดูแผนการเล่นอัปเดตใหม่กันหน่อยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็ไม่ค่อยมีแผนสโมสรอัปเดตเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นคิวของทีมชาตินะครับอาทิตย์นี้นะก็เลยยังไม่ค่อยมีแผนใหม่ๆมานะครับอาทิตย์นี้ต้องรออาทิตย์หน้านะถ้าเป็นแผนพวกสโมสรนะครับ อัปเดตค่อนข้างน้อยนะอาทิตย์นี้นะครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับทีมแรกนะครับ ที่จะพาไปดูกัน เป็นลีก อเมริกานะ USL นะครับนี่นะ USL Championship นะครับไม่ใช่อเมริกานะอันที่2นะครับ แล้วมาที่ทีมนี่เลยครับ Orange ครับนี่ Orange County SC นะครับไปครับไปดูครับว่าเป็นแผนอะไรนะครับ Change Formation ครับ Default เลยนะครับ 4141 นะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับตรงกลางนะครับ DMF กลางรับ1ตัวนะ ส่วนด้านบนนะครับมี CMF คู่กันนะครับเป็นกองกลางคู่กันนะแล้วก็มีหน้าต่ำนะครับ LMF RMF นะครับหน้าเป้า CF 1 ตัวนะครับตรงกลางนะครับ CMF ปรับเป็น AMF ได้นะนี่นะครับปรับเป็น AMF ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับก็จะเป็น C1 C1 เหมือนกันนะหรือว่าจะเป็น CMF คู่กันทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะครับ แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย long ball นะครับสาย long ball counter นะสายแบบสายโยนแล้วแบบสวนกลับไวๆนะครับแผนนี้นะครับเหมาะนะครับ จริงๆก็ปรับเป็นนี่ก็ได้ปรับเป็น CMF สักหนึ่งตัวนะ นี่นะครับคอยวิ่งช่วย กลางรับสักหนึ่งตัวก็ได้นะครับนี่สัญลักษณ์ทีมนะครับ Orange County นะครับจากลีก USL นะครับ ไปครับไปดูแผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปนะครับยังอยู่ที่ลีก USL เหมือนเดิมนะ นี่นะครับ USL เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่ทีมซานดิเอโกนี่นะครับซานดิเอโกนะครับ ไปครับไปดูครับว่าเป็นแผนอะไรนะครับ Change Formation ครับ Default เลยนะครับ 3142 นะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง3ตัวนะครับตรงกลางแน่นๆเลยนะ5ตัวนะครับ มี DMF นะครับกลางรับ1ตัวนะ เดี๋ยวผมขอปรับเปลี่ยนนิดนึงนะ มี DMF นะครับกลางรับ1ตัวนะครับแล้วก็มี CF นะครับคู่กันนะครับเป็น CMF นะคู่กัน2ตัวนะครับ เป็นปีกต่ำซ้ายขวา LMF RMF นะครับหน้าเป้านะครับเป็นหน้าคู่นะแผนนี้เป็นหน้าคู่นะครับทุกคน ตรงกลางนะครับ CMF ปรับเป็น AMF ไม่ได้นะปรับได้แค่ DMF นะครับปรับได้แค่ DMF นะครับทั้ง3ตัวเลยนะ CMF กับ DMF นะครับส่วนด้านหน้านะครับปรับเป็น SS ได้นะนี่นะครับปรับเป็นหน้าต่ำได้นะครับก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสายเอาไวนะครับลองบอลนะครับหลัง3เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะ โดนเจาะแน่ๆนะครับ คอยประคองประคองดีๆนะครับ แล้วก็หาตัวที่แบบ stamina เยอะดุดันได้เยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ทีมนะครับซานดิเอโกนะครับจากลีก USL นะครับ ไปครับไปดูแผนต่อไปกันเลยครับ
6 a.m.
แผนต่อไปนะครับไปกันที่ทวีปเอเชียกันบ้างนะนี่นะครับทวีปเอเชียนะครับเราไปเจลีก2นะครับ แล้วไปที่ทีม
Lose track of time, yeah, move fast and climb.
นี่ครับลีโนฟานะครับ ไปครับไปดูกันครับว่าเป็นแผนอะไรนะครับยามากุชินะลีโนฟายามากุชิ ชื่อโคตรเท่นะครับ
Hard each and every day.
ไปครับ change formation ครับ default เลยนะครับ นี่ครับ 4-1-4-1 เหมือนกันนะแต่ว่าแนวแบบรูปแบบการยืนไม่เหมือนแผนแรกนะครับคล้ายๆกันนะครับ คือเป็นแผน 4-1-4-1 นะแต่ว่ารูปแบบการยืนไม่เหมือนกันนะแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง4ตัวนะครับตรงกลางนะครับ มี DMF กลางรับ1ตัวนะครับ แล้วก็มี CMF นะครับคู่กัน2ตัวนะด้านหน้านะครับมี LMF RMF นะครับเป็นปีกต่ำซ้ายขวานะครับ LMF RMF นะด้านหน้า CF หน้าเป้าตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ แผนนี้ค่อนข้างจะยืนติดกันนะดูดิเห็นปะค่อนข้างจะหุบมาด้านในนะครับสำหรับปีก LMF กับ RMF นะ คือหุบมาด้านในไม่กระจายออกอย่างนี้นะครับ คือจะยืนแบบ เนี่ย ติดกับ CMF นะ CMF ตรงนี้นะครับสามารถปรับเป็น DMF ได้นะแต่ว่าปรับเป็น AMF ไม่ได้นะครับทั้ง3ตัวเลยนะ ปรับเป็น AMF ไม่ได้นะครับได้แค่ CMF กับ DMF นะครับ ส่วนปีกนะครับปรับเป็น SS ไม่ได้นะปรับเป็นหน้าต่ำไม่ได้นะครับแผนนี้ไม่มีกลางรุกนะครับก็แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย Quick Counter นะครับสาย Position นะเพราะว่าเนี่ยนักเตะยืนตรงกลางกันเรียงกันเยอะมากนะครับ สาย Quick Counter สาย Position ต่อบอลเล่นได้นะครับนี่สัญลักษณ์ทีมนะครับรีโนฟานะครับ ยามากุชินะครับจากเจลีก2นะ ไปครับไปดูแผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปนะครับเราไปกันที่ยุโรปนะครับทวีปยุโรปนะแล้วไปที่ลีก ตุรกีนะนี่สปอร์ตโตซูเปอร์ลีกนะครับแล้วไปที่ทีม นี่ครับกาเซนเทปนะครับ FC นะ อ่านยากนะลีกตุรกีเนี่ย กาเซนเทปอ่ะ <laughs> อ่านตรงๆตัวเลยนะ <laughs> ผิดขออภัยด้วยนะครับ มาดูครับว่าเป็นแผนอะไรนะครับ Change formation ครับ default เลยนะครับ นี่ครับ 4-3-3 นะครับตรงกลางนะครับเรียงกันเลยนะครับ3ตัวนะ CMF DMF 1ตัวแล้วก็ CMF นะครับประกบคู่นะ หน้าเป้านะครับเป็นปีกสูงนะ LWF RWF นะครับไม่ใช่หน้าเป้าสิปีกนะครับปีกสูงนะครับแผนนี้นะหน้าเป้า 1 ตัวนะครับ CF นะ ตรงกลางนะครับ CMF ปรับได้แค่ DMF นะนี่นะครับปรับได้แค่ DMF ทั้ง 3 ตัวเลยนะหรือจะเป็น CMF ทั้ง 3 ตัวเลยก็ได้นะครับ แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย เอาไว long ball นะครับสายโยนยาวนะครับเล่นได้นะสายเอาไว long ball นะครับเล่นได้ สัญลักษณ์ทีมนี่นะลีกตุรกีนะครับ ไปครับไปดูแผนต่อไปกันเลยครับ มาครับแผนต่อไปนะครับเราไปที่ทวีปยุโรปเหมือนเดิมนะแล้วไปที่ลีกสเปนนะครับนี่นะสเปนดิวิชั่น2นะครับ แล้วไปที่ทีม อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ นี่นะครับ นี่เลยนะครับทีมนี้เลยนะ สัญลักษณ์ทีมเป็นแบบเป็นรูปโล่นะครับ มาครับมาดูครับว่าเป็นแผนอะไรนะครับ Change Formation ครับ Default เลยนะครับ นี่ครับ5 4 1นะครับแผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง5ตัวนะครับตรงกลางนะครับอัด4ตัวเลยนะ CMF 2ตัวและ LMF RMF นะครับปีกต่ำนะครับหน้าเป้า CF 1ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตรงกลางนะครับ CMF ปรับเป็น DMF ได้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะปรับเป็น DMF ได้ทั้ง2ตัวนะครับปรับเป็น R ปรับเป็น AMF ไม่ได้นะปรับเป็นกลางรุกไม่ได้นะครับแผนนี้นะครับ รับแน่นๆนะครับ เหมาะกับสาย long ball นะครับสายโยนนะครับหรือว่าสาย quick counter นะ แบบสวนไวนะครับโจมตีไวนะเล่นได้นะครับแผนนี้นะ นี่ครับสัญลักษณ์ทีมนะครับจากลีกสเปน2นะครับ ดูฟอร์มนักเตะทีนี้ทุกคน C เกือบ C หมดเลยนะครับแต่ตัวสโมสรธรรมดาเนี่ยจะมีแค่แบบตัว ทีมชาติที่เป็น Epic หรือว่าเป็น Epic Big Time นะที่เป็นตัวแบบเบน B นะดูดีขนาดตัวทีมชาติธรรมดายังเป็น B เป็น C หมดเลยนะครับทีนี้นะ ก็ทนเล่นกันไปก่อนนะ <laughs> เป็นอาทิตย์ของทีมชาติจริงๆนะอาทิตย์นี้นะครับมาดูแผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปนะครับไปที่ยุโรปนะแล้วไปที่ทีมชาติบ้างนะครับนี่ National นะครับแล้วมาที่ทีมชาติเดนมาร์กนะครับ เดี๋ยวนะเดนมาร์กนี่นะครับ ทีมชาติเดนมาร์กนะ มาดูครับว่าเป็นแผนอะไรนะครับทีมชาติเดนมาร์ก ไปครับ change formation ครับ default เลยนะครับ3 2 3 2นะครับเป็นแผนกองหลัง3ตัวนะครับแผนนี้นะตรงกลางนะครับ อัดกัน5ตัวนะครับ DMF กลางรับ1ตัวนะแล้วก็ปีกต่ำซ้ายขวา LMF RMF นะครับ มีกลางรุก2ตัวนะครับแผน1ตัวนะแผนนี้นะครับกลางรุก AMF 1ตัวแล้วก็ CF 1ตัวนะครับ CMF 1ตัว ด้านหน้านะครับเป็น CF คู่นะเป็นหน้าคู่นะครับปรับเป็น SS ได้เหมือนเดิมนะ ปรับเป็นหน้าต่ำได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน AMF CMF ตรงนี้ปรับเป็น AMF ได้ นี่นะครับ เป็น AMF 2 ตัวไปเลยนะ ก็จะเป็น 3-1-4-2 นะครับ แผนนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าใครบุกจ๋าๆก็เล่นได้เลยนะ เอาจริงแผนนี้นะครับ หรือถ้าแบบใครกลัวโดนสวนก็ปรับเป็น CMF ช่วยตรงกลางหน่อยนะ เพราะว่าด้านข้างโดนเจาะแน่นะครับ ด้านข้างซ้ายขวานะครับโดนเจาะแน่นอนนะ แผนนี้นะครับเหมาะกับสาย position นะครับ สายครองบอลนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาไวนะ เล่นได้นะครับ สายโยนก็เล่นได้นะครับเอาไว นี่นะครับทีมชาติเดนมาร์กนะครับ หาไม่ยากนะ ไปครับไปดูแผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปนะครับ ไปกันที่ ทวีปเซาท์อเมริกานะ เราไปที่โคลัมเบียลีกนะครับ แล้วมาที่ทีมนี้เลยครับคารี่นะ นี่นะครับมันจะมี 2 อันนะ มีคารี่อาร์นะครับ แล้วก็คารี่ VB นี่นะ2ทีมนะครับ เราไป นี่ครับคารี่อาร์อันแรกนะครับ มาครับมาดูครับว่าเป็นแผนอะไรนะครับ
Need a cup of blend, that's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the
มาครับ change formation ครับ default เลยนะครับ นี่ครับแผนสุดฮิตนะครับ 4-2-2-2 นะครับ แผนนี้นะครับเป็นแผนกองหลัง 4 ตัวนะครับ ตรงกลางนะครับมี DMF คู่กันนะ เป็นกลางรับคู่กัน 2 ตัวนะครับ ด้านหน้านะครับเป็น AMF กลางรุกนะครับ 2 ตัวนะ ส่วนด้านหน้า CF หน้าคู่อยู่แล้วนะครับ แผนนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ AMF ปรับเป็น CMF ได้นะครับ ปรับเป็น CMF ได้ตรง DMF นะครับก็ปรับเป็น CMF ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่ต้องปรับดอกแผนนี้นะมันลงตัวอยู่แล้วนะครับ 4-2-2-2 นะ ก็เหมาะกับสาย Quick Counter นะครับ Position เล่นได้นะ สายต่อบอลก็เล่นได้นะ เอาไวก็เล่นได้นะจริงๆนะ สายโยนก็เล่นได้นะครับ Quick Counter สวนกลับไวๆหรือว่า Position ต่อบอล ผมว่าต่อบอลก็น่าจะมันนะจริงๆแล้วนะครับ น่าจะสนุกอะแผนนี้นะครับ Quick Counter กับ Position แล้วกันนะ แต่ถ้าเอาไวใครจะเล่นก็เล่นได้นะ แผนนี้ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ทีมนะคารี่อาร์นะครับ มันมี 2 อันนะครับ ดูดีนะ ไปครับ ไปดูแผนสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้นะครับ ค่อนข้างน้อยนะแผนในอาทิตย์นี้นะครับที่ผมเลือกมานะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยอัปเดตนะครับ ไม่ค่อยมีแผนอัปเดตสักเท่าไหร่นะครับ มาครับแผนสุดท้ายนะครับ เราไปกันที่เอเชียนะครับ แล้วมาที่ AFC Champions League นะครับ แน่นอนครับเซปาฮานครับนี่นะครับ ยังอยู่นะครับแผนเซปาฮาน SC นะ ใครยังหาอยู่นะครับ ยังอยู่นะเซปาฮานนะครับมาครับ default เลยนะครับนี่ครับ 4-1-2-3 นะครับ แผนกองหลัง 4 ตัวนะครับ ตรงกลาง DMF กลางรับ 1 ตัวนะ แล้วก็ด้านหน้านะครับ AMF 2 ตัวนะครับ LWF RWF ปีกสูงนะครับแผนนี้นะไม่ใช่ปีกต่ำนะ CF หน้าเป้า 1 ตัวนะครับ ก็ 2 แผนสุดท้ายนี่เป็น 2 แผนที่แบบยอดฮิตเลยนะ เนี่ยนะครับเหมาะกับสาย Quick Counter นะครับ Position นะสายโยนก็เล่นได้นะคล้ายๆคล้ายๆแผนเมื่อกี้เลยนะครับ Quick Counter Position Out Wide นะเล่นได้นะครับ สนุกด้วยนะแผนนี้จริงๆ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ 2 แผนนะ แผนที่แล้วผม 4-2-2-2 นี่ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้กำลังเล่นแผนนี้อยู่นะครับกำลังแบบบุกมันนะครับ แผนนี้จริงๆ บุกมันเลยนะ เดี๋ยวจะไปลองเล่น 4-2-2-2 บ้างนะครับ เจอมาเยอะเหลือเกินนะ นี่นะครับเซปาฮานนะครับ โอเคครับสำหรับอาทิตย์นี้นะใครชอบแผนไหนก็ลองไปเปลี่ยนดูกันได้เลยนะครับ ใครกำลังหาแผนไหนก็คอมเมนต์ถามกันได้นะครับ ถ้ามีเดี๋ยวผมหามาให้แล้วกันนะสำหรับทีนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
นี่นะครับ ให้มี CMF สักหนึ่งตัวนะ โอ้โห บุกโคตรมันตรงกลาง